หลายต่อหลายคนบอกน้องว่าศาสตร์เคาะหน้าทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยนไปศาสตร์เคาะหน้าทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น การกลับมาครั้งนี้ของ Go Freedom น้องขออนุญาตพูดนะตรงนี้ว่ากลับมาเพื่อคืนความสำเร็จให้กับทีมงาน และที่สำคัญที่สุดไปกว่านั้นนั่นก็คือการกลับมาให้ลูกศิษย์ที่มีความศรัทธาที่มีความไว้วางใจที่มีความเชื่อแล้วก็ที่มีความมั่นใจในตัวโปรน้องเขาสามารถเดินไปกับโปรน้องด้วยความสำเร็จเช่นเดียวกัน
ลิขิตชีวิตตนด้วยการค้นหาความดี ปาฏิหาริย์ในวันนี้มันมีอยู่จริง ความสำเร็จที่เฝ้ารอซ่อนอยู่ในบางสิ่งทุกอนู ที่เราเดินผ่านมา ลำบากก็สู้ทนอดทนให้ถึงที่สุด หากหกล้มฉุดตัวเองลุกขึ้นมา สักวันหนึ่งถ้าปลายทาง เราเห็นมันได้ด้วยตา นั่นคือ เวลาสองมือบันดาลอาจมีท้อแต่อย่าถอย อย่าล้มเลิกกลางทางเพราะทุกอย่าง รอเราก้าวไป
ค่ะชื่อกิรณาแก้วกาหลงนะคะชื่อเล่นชื่อน้องค่ะผู้คิดค้นศาสตร์เคาะหน้าคนแรกของโลกนะคะซึ่งได้เปิดการสอนศาสตร์เคาะหน้าห้าร้อยคนแล้วก็ปิดการสอนไปเรียบร้อยแล้วโปรอุ๋ยก็เป็นหนึ่งในลูกศิษย์หนึ่งในห้าร้อยคนนะคะจึงมีความคิดว่าอยากจะให้มีศูนย์ตัวแทนจำหน่ายเพียงแค่ยี่สิบห้าศูนย์ทั่วประเทศไทย ให้ยี่สิบห้าศูนย์นี้เป็นตัวแทนของโปรน้องในการดูแลตัวแทนจำหน่ายในการที่ทำให้ตัวแทนจำหน่ายที่อยู่ในจังหวัดต่างๆได้รับการเอาใจใส่ดูแลเพิ่มมากยิ่งขึ้นที่สำคัญคือได้พัฒนาศักยภาพของของคนที่เป็นศูนย์ตัวแทนจำหน่าย การเป็นศูนย์ตัวแทนจำหน่ายต้องมีการถูกคัดเลือกต้องมีการได้รับเกณฑ์การคัดเลือกหลายอย่างพอสมควร อุ๋ยเป็นหนึ่งในยี่สิบห้าคนของหกร้อยยี่สิบห้าคนนะคะที่มีโอกาสได้เป็นศูนย์ตัวแทนจำหน่ายซึ่งต้องบอกว่า เราพบช้างเผือกในป่านะคะซึ่งถือได้ว่าน้องเป็นคนที่มีความสามารถมาก น้องจะเห็นพัฒนาการของเด็กคนนี้ค่ะมาตลอดเวลาที่ผ่านมาแล้วก็เห็นถึงความตั้งใจเห็นถึงความมุ่งมั่นและที่สำคัญคือเห็นถึงความ ทุ่มเท เพื่อที่จะให้เขามีชีวิตที่เปลี่ยนไปนะคะแล้วก็จากที่การที่เป็นลูกศิษย์ห้าร้อยคน ก็เขามาสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายน้องก็มีโอกาสได้ตั้งเป้าหมายว่าใครสามารถทำยอดขาย สามแสน ภายในเวลา สี่สิบห้า วันได้ คุณจะได้รับรางวัลไปเที่ยวมัลดีฟ อุ๋ยเป็นคนแรก อุ๋ยเป็นคนแรกที่ปิดยอดไปมัลดีฟค่ะณวันนั้นน้องก็แจ้งว่าน้องจะมีศูนย์ตัวแทนจำหน่าย ซึ่งก็ทำให้น้องเห็นเลยค่ะว่า น้องเขาบอกกับน้องว่าเขาขอเป็นหนึ่งในยี่สิบห้าคนที่จะเปิดศูนย์ ซึ่งเราก็มีเงื่อนไขมีกติกาในการที่จะเปิดศูนย์เช่นเดียวกัน แล้วเธอก็ทำได้อีกครั้งหนึ่งเช่นเดียวกันจนเธอก็ได้เป็นเจ้าของศูนย์ตัวแทนจำหน่ายจังหวัดสุพรรณบุรีณวันแรกที่น้องมาถึงที่นี่ก็คือเมื่อสองวันที่แล้วนะคะมาก่อนล่วงหน้าหนึ่งวัน น้องก็มีโอกาสได้เข้ามาถึงรั้วของเรือนพิณพิไลรีสอร์ทนะคะมันทำให้น้องเห็นอะไรเยอะมากนะคะจากการที่ได้เข้ามาที่นี่ได้เห็นเด็กคนหนึ่งที่ถือได้ว่ามีความสามารถมาก อายุแค่เพียงสามสิบต้นๆแต่สามารถสร้างบ้านหลังสีเหลืองนี้ด้วยมือของเขาเอง แล้วเขารักดีใฝ่ดีในการที่ยอมย้ายร้านจากข้างนอกเข้ามาอยู่กับคนในครอบครัวของเขานั่นก็คือพ่อกับแม่ นะคะซึ่งสิ่งนี้คือสิ่งที่น้องต้องบอกทุกคนเขาว่าณวันนี้น้องประสบความสำเร็จได้น้องใช้สิ่งสิ่งหนึ่งในการยึดถือมาตลอดนั่นคือคำว่าความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดี ครอบครัวน้องเคยล้มละลายค่ะครอบครัวของน้องเคยล้มละลายหลายสิบล้านแล้วก็ไม่มี ไม่มีที่จะอยู่ ไม่มีที่จะต้องพัก จากคนที่เคยรวยมากๆแล้วก็ล้มละลายเมื่อ สองพันห้าร้อยสี่สิบ แต่สิ่งสิ่งหนึ่งที่ทำให้น้องสามารถที่ มีวันนี้ได้น้องสามารถปลดหนี้ให้คุณพ่อคุณแม่ได้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ปลดหนี้ได้จากการทำธุรกิจความงามสองมือเท่านั้น โดยการอาศัยคำว่าความกตัญญู
ลิขิตชีวิตตนด้วยการค้นหาความดี ปาฏิหาริย์ในวันนี้มันมีอยู่จริง ความสำเร็จที่เฝ้ารอ ซ่อนอยู่ในบางสิ่งทุกอนู ที่เราเดินผ่านมา ลำบากก็สู้ทนอดทนให้ถึงที่สุด หากหกล้มฉุดตัวเองลุกขึ้นมา สักวันหนึ่งถ้าปลายทาง เราเห็น
ขอบคุณพ่อกับแม่ท ที่เป็นตัวอย่างที่ดีให้หนู ที่สร้างรากฐานที่มั่นคงให้ลูกคนนี้นะคะ ขอบคุณโปน้อง ที่เป็นแบบอย่างความดี โปจะสอนหนูเสมอว่าให้คิดดีพูดดีทำดี ไม่ว่าคนคนนั้นเขาจะคิดกับเรายังไง ก็ให้อภัย หนูพยายามเดินตามรอยโปน้อง เพราะว่าโปเป็นเป็นครูที่ดี ขอบคุณพี่ๆทีมงาน Go Freedom ทุกๆคนนะคะ ที่ไม่ว่าไกลแค่ไหนนะคะ ก็มาให้กำลังใจกับอุ๋ย ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทีมงานนางฟ้าซาลอนนะคะ น้องๆ พี่ๆ ญาติๆ ทุกคนที่แบบว่าเออมาช่วยกันคนละไม้ละมือ โดยที่หนูแทบจะไม่ได้จ้างอะไรเลย ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณแขกท่านผู้มีเกียรติที่มาให้กำลังใจ เพื่อนๆ อะไรอย่างนี้นะคะ ขอบคุณจริงๆ
อาจมีท้อแต่อย่าถอย อย่าล้มเลิกกลางทางเพราะทุกอย่าง รอเราก้าวไป สวยเด้งสั่งได้ด้วยปลายนิ้ว เอกลักษณ์ หนึ่งเดียวของเมืองไทย โปรน้องกิรณาทุ่มเททุกอย่างด้วยใจ มุ่งมั่นไป จุดหมายไม่ไกลเกินฝัน